นี่แต่ข่าวว่าที่นี่มีอะสุนจริงหรอสำหบอกว่าที่นี่มีข่าวไม่ใช่หายูปไปที่ไปดูกันเถอะเฮ้ยน,นั่นมันคนในหน่วยนี่วาเขาเป็นอะไรไม่ได้ที่ไปถามเขาดีกว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณครับเป็นอะไรไม่ได้นี่ว่าจางหน่วยอะไรอ่ะทำไมถึงทำไมถึงสภาพเป็นแบบนี้ล่ะ รีบหนีไปอาสูรข้างขึ้นมันอยู่ที่นี่หนีไปซะอาสูรข้าง,ข,างขึ้น,นทำไงดีลนะ่ะเราเรีบไปตรวจสอบความเรียบร้อยในหมู่บ้านก่อนว่ามีใครยังหน่งเหลืออยู่ไหมเกิดอะไรขึ้นแต่แน่วันนี้อ่เอ้าวนั่นมันคุณผู้หญิงที่ไหนเนี่ยทำไมถึงจะไม่หนีไปอีกละ่ะนี่คุณครับมาทำอะไรแถวนี้นะ่ะรู้หรือเปล่าว่าแถวน,นี้น่าตา,ายมากเลยนะ รีบหนีไปเถอะแหสุภาพบุรุษจริงเชียวพ่อหนุ่มขอบคุณนะคะแต่ไม่ดีกว่านี่นายไม่คิดว่าหน้าตาเขาแปลกแปไปหน่อยหรอทำไมเขามีอสกษรที่ตาละ่ะแย่แล้วนี่มันแกเองเหรอที่ทำา้้หน่วยดาบของเราอะไรกันเมื่อกี้ยังเป็นสุภาพบุรุษอยู่แทๆ้ๆจะเสียใจนะ อสูรข้างขึ้นลำดับที่8นี่เดี๋ยวข้ามอบความรักให้พวกเจ้าเองนะอะไรกันมีแค่สองคนเองอย่างนั้นเหรออสูรโลหิตของข้าต้องมาแปดเปื้อนแค่สองคนเนี่ยชิงนาเศร้าจังนะเดี๋ยวข้าจะรีบจัดการเดี๋ยวนี้ล่ะหนอยแน่แกต,ตายซะเถอ,อะฮ่าไม่สนุกเอาซะเลยเสียเวลาข้าสิเปล่า ฮแต่อย่างน้อยก็ได้กินผู้ชายตั้งหนึ่งนะ่ส่วนผู้หญิงก็ทิ้งมันไปซะมีอะไรน่าสนุกกว่านี้อีกไหมนะให้ตายสิไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกนะเนี่ย เสาหลักที่ข้ารักในที่สุดก็ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะหนูมน้อยของฉัน